สอนเช้าสอนบ่ายสอนแบบไหนสนุกกว่ากันคะ
เช้า
เพราะว่า
สะใจทรมานเด็ก
<laughs> เข้าสู่ช่วงถามไวตอบไวนะคะเป็นช่วงที่ให้บรรยากาศผ่อนคลาย
มีเกมด้วยเหรอโห
ใช่นิดนึงค่ะมีแค่5คำถามเท่านั้นเอง <chuckles> สอนภาคทฤษฎีหรือปฏิบัติคะ
<laughs> โอ้ยปฏิบัติสนุกกว่าเยอะที่สอนมา2-3รุ่นล่าสุดอะทฤษฎี 10% ปฏิบัติ 80 เลยชอบสนุก
สอนในห้องเรียนหรือว่าสตูดิโอดีกว่ากันคะ
สตูดิโอครับมันเลอะเทอะอะไรบ้างเลอะเทอะดี
เครื่องดื่มที่เอาไว้ดื่มเติมพลังก่อนที่จะสอน
น่าจะเป็นสุดท้ายก็น้ำเปล่ากาแฟไม่ใช่น้ำเปล่าเพราะว่ามันใช้เนี่ยหมดแล้วขวดหนึ่งมันใช้เสียง
<chuckles> สอนเช้าสอนบ่ายสอนแบบไหนสนุกกว่ากันคะ
เช้า
เพราะว่า
สะใจทรมานเด็ก
<laughs>
ยิ่ง6 โมงเช้านี่ชอบเลย
โอ้โฮ6 โมงเช้าเลยเหรอ
ใช่บางทีแบบ8 โมงจะรู้แล้วว่าอาจารย์อ่านนัด8 โมงเพราะกองจริงๆเริ่มเช้า
อ๋อใช่คำถามที่นักศึกษาชอบถามพี่อั๋นบ่อยที่สุด
อาจารย์อายุเท่าไหร่เราคุยกับเขาเป็นเพื่อนเลยเขาคงนึกว่าแบบคณะเอาแบบรุ่นพี่อะไรมาสอนแบบแบบ
อ๋อ
มีประสบการณ์หรือเปล่าอะไรอีกคำถามนึงวันนี้ปล่อยกี่โมง
อ๋อวันนี้ปล่อยกี่โมง
ใช่นี่ปล่อยกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะถาม
จารย์เลิกกี่โมง
อาจารย์เลิกกี่โมงใช่
<chuckles>